ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับเนื่องจากสถานการณ์ การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้มีการแพร่ระบาด และมีความรุนแรงและมีประชาชนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และในปัจจุบัน การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ขยายเป็นวงกว้าง ทำให้ทุกๆพื้นที่ทุกๆตำบลทุกหมู่บ้าน มีโอกาสสูงที่จะ ได้รับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ดังนั้นนะครับในนามของ เอฟ เอ โอ จังหวัดอุดรธานี พร้อมคณะ ได้ นำสิ่งป้องกัน และอุปกรณ์การป้องกันการติดเชื้อ ไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นำแจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อป้องกัน ความปลอดภัย หรือเพื่อ ให้ ใส่ป้องกันเพื่อให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุดในการที่จะติดเชื้อ นะครับในวันนี้คณะทีมงาน เอฟ เอ โอ จังหวัดอุดรธานี ก็จะนำสิ่งของอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แจกจ่ายให้กับประชาชนในหมู่บ้านและตำบล นะครับพร้อมกับได้นำสิ่งของจำเป็นบางส่วนนะครับเพื่อที่จะไปมอบให้กับผู้ป่วยนะครับติดเตียงที่ ช่วยตัวเองไม่ได้นะครับในวันนี้ทีมงานของเราก็จะออกไป นะครับตาม ครัวเรือนนะครับ ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับเพื่อที่จะดำเนินการนะครับภารกิจในครั้งนี้นะครับครับก็ก็ จะเริ่ม ทำงานในวันนี้ต่อไปนะครับ